สบาย
ถึงดิ้นเลยวะ
ได้ได้ ใช่ นี่ เดี๋ยวนะ
อ่ะเห็นไหม มันเห็นไหมใคร มันเห็นป่าวะ
ไม่เห็นแล้วก่อน
มันก็จะสวมหัวมันเลยเนี่ย
ก็คุยกันอะไรคุยวิญญาณ
ใจเย็นใจเย็น
ต้องตีเดี๋ยว
ผมกลัวมันติดเงี้ยงด้วย เงี้ยงปลาเนี่ย
เดี๋ยวเดี๋ยว
ถ้าไปถูกมันจะตื่นใหญ่ที่มันไม่เห็นหัว
ไม่เยอะ
นั่นน่ะมันไม่เห็นหัว ตัวใหญ่กว่าใจเย็นนะ เห็นไหมสายแล้วเยอะ
พูดมากอ่ะพูดมากอ่ะ ไม่จริง
วกแล้วมันเล็กกว่า ถึงดิ้นเลยมันลงถึงดิ้น
เห็นไหม
จะลืมเขาต่อนะ
ไม่เห็นไม่เห็นไม่
เออเห็นเอ็น ถึงดิ้นเลย
เราต้องพูดกัน
ทำไงดีเนี่ยให้
อะไรอ่ะ
ให้มันขึ้นแล้วตักใช่ไหม
จะ
แต่ช่วยตัดสินใจหน่อยสิไม่กดลงไปหา
ขึ้นมาไม่ได้กันเลย
เออใช่อะสิ มันลงไปงมมันไม่เห็น
นั่นน่ะ
ให้มันลอยขึ้นมาก็ดีกว่า
นั่นน่ะ
อย่างไอ้ตัวแรกอ่ะ
เจ้า
เป็ดตัวเดียวแพ้ป่าก็ไม่เป็นไร
ฮะ
ขึ้นไหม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 
น่าจะ น่าจะ
มันรู้แล้วตรงนี้ มันรู้แล้วว่าที่มัน หลบตะวกตรงนี้ ตัวย่อยวะไม่เล็กกว่าใคร ใจเย็นนะ
อืม
ดูจะลืมไม่นั่นเลยแต่ต่อ ไม่มา
พักกัน ไม่ไป ไม่ไป
โอ้ย
เอายัง
พวกใหญ่วะพวกมันเล็กวะ พวกเราหน้ามันเล็กใช่
จะ
ฮะ
หน้ามันเล็กวะ
มีปัญหาทำไมลูกเต้า
เอาทวกอาไหม ไม่เป็นไร
พูดให้มันดี
ฮะ
ฮะ
ตัวใหญ่วะ
ที่จะอะไร
เดี๋ยวยายจับเลยงั้น
ฮะ
จับเลย
ฮะ
ไม่กลัวอะไรลูก
ตัวใหญ่วะ
ลูกหลายอย่าง
หน้าไอ้นี่มันเล็ก เอาให้ง่ายก็แล้วกัน
ก็ต้องเข้าใจ
ดูสิ ไหน หน่อยวะเอ้า
ไปดิ
โอ้ย เห็นไหมลูก โอ้โหใหญ่
แจ็คถ่ายเห็นป้านะ
เห็นนี่ฮะ <laughs>
เอาแล้วครับเดี๋ยวตะวัน
โอ้ใหญ่กว่านั้นเยอะเลยทุกคน ใหญ่เยอะว่ะ โอ้ยใหญ่กว่าตัวนั้น เขาโบดเขาโบดหน้าแล้วมันเล็ก
โอ้โหไซส์โจ๊ะเลย
เขาบอก หน้าแล้วมันเล็กไป เห็นไหมลูกใหญ่กว่านั้นโอ้โหใหญ่กว่านั้นเยอะ